ช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะคะ ยังเหลือน้องๆอีก 2 คนนะคะ ที่ยังไม่ได้ปฏิบัติภารกิจนะคะ ตื่นเต้นจังเลย อยากรู้จังว่าเขาทั้งสองคนเนี่ยจะปฏิบัติภารกิจสำเร็จหรือเปล่าเอ่ยไปลุ้นกันเลยดีกว่าค่ะ
พี่ครับช่วยป้อนน้ำผมหน่อยได้ไหมครับพี่
ฮะ
ช่วยป้อนน้ำนิดนึงได้ไหมครับคือมันกินไม่ได้ครับพี่
อ๋อ ไม่ไรหรอแม่ ป่าพี่เขาแขนเดี๋ยว เปิดเหรอคะ
ครับ
ไม่เดี๋ยวแม่ป้อนพี่เขาเอง
ขอบคุณครับพี่
ไหนจิ้วจิ้วอันนี้นะ
ครับ
พี่เขาลูกโอเค อ่ะ
ครับ
โอเค
ขอบคุณครับ
ไม่พี่เขากินพี่เขายกแขนกินน้ำไม่ได้
พี่ครับพาไปห้องน้ำหน่อยได้ไหมครับพี่ ครับพี่ พาผมไปนิดนึงนะครับพี่ ครับพี่ ได้พี่พอได้พี่ พี่ครับช่วยป้อนไส้กรอกได้ไหมครับ พี่ ครับพี่ เอาครึ่งอันนี่ ผมน้ำ ใส่ถุงแล้ว เอาทิ้งใส่ถุงแล้ว ครับ เค้กอีกนิดนึงพี่ ขอเค้กอีกนิดนึงนะครับขอเค้กอีกนิดนึงนะครับ
You now you over that all that step the way you move your body like you never had a love, had a love. Oh, when you
คุณน้าครับ รบกวนนิดนึงได้ไหมครับคือผมแบบกินไม่สะดวกครับเดี๋ยวช่วยป้อนขนมผมสักคำได้ไหมครับ <laughs> โอ้ ผมหยิบไม่ได้จริงๆน้ำก็ได้ครับ สักน้ำสักนิดนึงก็ได้ครับขอบคุณมากครับ โอ้ ขอบคุณมากครับขอบคุณน้ามากครับ
แล้วเรามากับใครอ่ะ
มากับที่บ้านครับแล้วทีนี้เขา <laughs> หายไปผมก็เลยก็ไม่อยากอยู่บ้านคนเดียวก็เลยมาครับผม ขอบคุณมากมากครับ Sorry นะครับแบบป้อน ขนมสักคำได้ไหมครับ กินขนมครับผมขอป้อนขอบคุณมากครับเดี๋ยวแกะ
เอาอะไรช้อนอะไรนะ
ช้อนอยู่ในนี้ครับคุณ เผอิญว่า <laughs> ไม่สะดวกกินนะครับผมก็ โอ้กินไม่ไหวขอ กุมเวลาหรือเปล่าครับ ขอบคุณมากครับแกะ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ ครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ
ข้าวมา
ไม่เป็นไรครับคุณน้าครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากเดี๋ยวคุณน้าช่วยปิดฝาให้ผมหน่อยครับ
อันนี้เป็นอย่างนี้ไหม
เอาไว้ในนี้ก็ได้ครับคุณน้า
เอาอิ่มนะ
เอาอีกสักคำก็ได้ครับ <laughs> ลำบากแย่เลยไม่อยากโดนทิ้งที่บ้านคนเดียวครับ ขอบคุณมากครับ อ๋อ ขอบคุณครับ รบกวนหน่อยนะครับ ขอบคุณ
แล้วแฟนไปไหนอะคะ
อ๋อมากับที่บ้านครับเขา ไปแล้ววันแบบหาฝั่งพวกเขาไม่เจอครับ ก็เลย <laughs> มาเดินดูวิวแล้วแบบ ไม่สะดวกที่จะกินครับ
สงสารจังเลย เอาอีกไหมคะ
ผมได้คำก็ได้ครับ คุณน้าครับ ห้องน้ำไปทางไหนครับผม
ห้องน้ำเหรอ
ห้องน้ำครับ เดิน
ไม่รู้เหมือนกัน ต้องถาม ไม่รู้ต้องถามแถวที่ขายของอ่ะ
อ๋อครับอ๋อ
เพราะว่าไม่เคยมาเหมือนกัน
อ๋อ
ค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ พี่ครับห้องน้ำไปทางไหนครับ ห้องน้ำ ครับ เดี๋ยวรบกวนนำทางให้สักนิดหนึ่งได้ไหมครับเพราะมัน นำ เพราะเดินไม่ค่อยสะดวกครับเดี๋ยวรบกวนพาไปห้องน้ำสักแป๊บหนึ่งได้ไหมครับ ส่งหน้าห้องน้ำก็ได้ ครับผมแล้วคุณน้าจะ ไม่เป็นโอเคขอบคุณมากครับครับครับขอบคุณมากครับ
ก็เสร็จลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะน้องๆทั้ง3คนกับการปฏิบัติภารกิจเป็นยังไงกันบ้างเป็นไงบอล
งอกครับพี่งานงอกครับ
คนเชื่อบอลนะ
เชื่อบอลปะ
เชื่อทุกคนเลยนี่รู้สึกผิดนะเนี่ยมายืนตรงนี้รู้สึกคนแบบยังหลอกเราอะไร
หรอ
เวทนาอะไรมีคนเวทนา
แล้วก็นะคะ
เวทนาเป็นแนวแบบว่าอนาถมากกว่าสมเพชเลย
มีคนเวทนาด้วยสงสาร อเนจอนาถโอ้
โอ้โหก็เก่งกันมากๆเลยนะคะทั้ง3คนนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยประกาศคะแนนเลยละกันเริ่มที่ก๊อตก่อนนะคะเนื่องจากว่าคุณได้ทำผิดกติกาไปทั้ง2ข้อเป็นอันว่าคุณไม่ได้คะแนนอะไรเลย อย่าเศร้านะคะกอซิล่า
ครับผมไม่แล้ว
ส่วนบอลนะคะก็ทำได้ดีในช่วงแรกนะคะแต่ว่ามาตกมาตายตอนท้ายเพราะว่าเขาไม่ส่งบอลถึงห้องน้ำนะคะเขาบอกได้แค่ครึ่งทางเพราะฉะนั้นบอลก็ได้ไปแค่5คะแนนนะคะ สำหรับแชมป์ใหม่ของเราในวันนี้ก็คือน้องเบน ได้8คะแนนเต็มเลยเก่งสุดๆ ตอนนี้นะคะน้องเบนนะคะผู้ชนะในภารกิจของเราในวันนี้นะคะก็อยู่ที่โรงพยาบาลนพรัตนราชธานีค่ะ
ค่ะแล้วเบนขอมอบรางวัลในวันนี้นะคะ ให้มูลนิธินายแพทย์ Jomrith โปลาค่ะ
แล้วตอนนี้นะคะคุณผู้ชมเนี่ยก็สามารถติดตามข่าวสารของรายการเรานะคะแล้วก็สามารถสมัครเล่นเกมได้ด้วยที่ www.facebook.com/teenklathaai นะคะหรือว่าจะติดตามแฟนเพจของเราโดยการที่ search หาคำว่ารายการทีนกล้าท้าอายนะคะแล้วก็ฝากติดตามอีกช่องทางหนึ่งก็คือ Instagram นะคะ search หาเลยค่ะคำว่าทีนกล้า TEENKLA ค่ะและวันนี้นะคะพี่นงพังงากับน้องๆทั้ง3คนนะคะต้อง bye bye ไปก่อนนะคะเจอกับเกมสนุกๆนี้ได้ใหม่ในวันหยุดนักขัตฤกษ์ครั้งหน้านะคะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณสยามปาร์คซิตี้หรือที่เราเรียกกันว่าสวนสยามนะคะวันนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวนสยาม สวัสดีครับ
บ๊ายบายจีนกล้าท้า
โทษนะครับ ช่วยอุ้มลูกผมหน่อยได้ไหมครับ แต่กำลังร้อนเดี๋ยวช่วยดูแลลูกให้ผมหน่อยได้ไหมครับ ช่วยแค่อุ้มแค่อุ้มเดี๋ยวผมเดินกลางแดดเดี๋ยวเดินกลางใบตองส่งให้
พี่มาจ้า
ขนลุกเลยอ่ะ